เราจะชวนมาเหลียวหลังแลหน้า
ครับ
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับแต่ไม่เหลียวหลังคือไปเล่าเล่าเล่าอย่างเดียวไม่เอาเราจะพยายามถอดรหัสเพื่อจะไปแลข้างหน้าจะได้เดินได้อย่างระมัดระวัง
อ่า อ่า ฮะ
ครับ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมเสมอหรือว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนก็แล้วแต่เพราะมันมันสลับกันจริงตลอดเลย
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันจะกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลำบากยากเข็ญมากเลยในช่วงสองปีกว่าๆที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกในอนาคตสิ่งที่เราจะได้แลหน้าไปก็คือว่าเราเคยลำบากกว่านี้ครับ
และแน่นอนนะครับวิทยุจุฬาของเราก็ยังให้โอกาสและเปิดรับโอกาสสำหรับผู้ที่อยากจะมาหาโอกาสเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของเรา <laughs> ก็สามารถติดต่อหลังไมค์เข้ามาได้เหมือนกัน <laughs> เอ้ยผมเอาอย่างนี้เลยเหรอเอาผมเปิด
ไปต่อไม่ถูกเลย
ผมเปิดมาตรงๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งที่นี่วิทยุจุฬาติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก และ biz class ดอท คอม ขอเขาเรียกว่าอะไรนะสวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับคุณผู้ชมว่านี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับและสวัสดีปีใหม่คุณเล็กด้วยครับสวัสดีปีเล็กสวัสดีปีใหม่ครับก็ปีนี้เชื่อว่าเป็นปีสำคัญที่เราต้องระมัดระวังแต่ก็ยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายขอให้เป็นปีแห่งโอกาส
ครับ สวัสดีปีใหม่อาจารย์ครับ ห้า
ของคุณผู้ฟังและเป็นปีแห่งโอกาสที่มากมายของคุณเล็กแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ได้โอกาสในการที่ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขให้กับคนอื่นครอบครัวแล้วก็ตัวเองอีกมหาศาลครับ
และแน่นอนนะครับวิทยุจุฬาของเราก็ยังให้โอกาสและเปิดรับโอกาสสำหรับผู้ที่อยากจะมาหาโอกาสเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของเรา <laughs> ก็สามารถติดต่อหลังไมค์เข้ามาได้เหมือนกัน <laughs> เอ้ยผมเอาอย่างนี้เลยเหรอเอาผมเปิด
ไปต่อไม่ถูกเลย
ผมเปิดมาตรงๆเลยทีนี้
ครับ
ทีนี้
ครับ
นอกจากเรื่องโอกาสแล้วเนี่ยวันนี้ในฐานะที่ต้นปีวันที่สองมันก็เพิ่งจะผ่านปีใหม่ผ่านเขาดาวมาไม่นานเราจะชวนมาเหลียวหลังแลหน้า
ครับ
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับก็ ประวัติศาสตร์มีคุณค่าอยู่อย่างหนึ่ง
ฮะ
คือทำให้เราได้เรียนรู้และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
อืม
เมื่อเราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วงั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
เพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่วันนี้วันนี้ช่วงปีใหม่ก็ต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยเพื่อจะได้เหลียวหลังอย่างที่คุณเล็กบอกแล้วแลหน้าครับแต่ไม่เหลียวหลังคือไปเล่าเล่าเล่าอย่างเดียวไม่เอาเราจะพยายามถอดรหัสเพื่อจะไปแลข้างหน้าจะได้เดินได้อย่างระมัดระวัง
ห้า ห้า อ่า อ่า ฮะ
ครับ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมเสมอหรือว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนก็แล้วแต่เพราะมันมันสลับกันจริงตลอดเลย
ต้องยอมนะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราใช้เยอะที่สุดในรายการของเราแล้วก็เป็นเพลงเปิดปีของปีนี้ด้วยนะ
อ่า เอาสิ ทีนี้มองไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เห็นชัดเจนหลังจากบรรยากาศอึมครึมสำหรับโรคโควิด สิบเก้า คือธุรกิจมันเริ่มกลับมาเปิด เริ่มกลับมาเดินได้อาจารย์
คึกคักมากขึ้นหลังจากที่กลายเป็นโรคประจำถิ่น
ฮะ
แบบงงๆว่าเมื่อไหร่นะ <laughs> คือคือ
แล้วประจำถิ่นยังไงเหรอ
ยัง
ฮะ
คือแต่แต่ก็เป็นที่รู้กันแล้วคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอานะเอานะคือ พอเปิดได้ปั๊บก็เปิดร้านเริ่มทำกิจกงกิจการต่างๆได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการยืนยันมาว่าจะไม่ได้ปิดประเทศกันอีกง่ายๆอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลงทุนได้เต็มที่มากขึ้นนักท่องเที่ยวเริ่มไหลกลับเข้ามางั้นภาพรวมอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าเป็นปีแห่งการที่เราผงกหัวกลับมาหลังจากเราจมดิ่งมายาวนาน
อืม อืมต้องยอมรับว่าเราทรมานเหมือนกันและประเทศไทยเป็นประเทศต้นๆด้วยที่ได้รับผลกระทบหนักพอสมควรจากโรคโควิด สิบเก้า ทีนี้พอธุรกิจกลับมาเปิดอาจารย์เราก็จะเห็นกิจโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นบริการนะคอนเสิร์ตก็มีการจัดอีเวนต์ก็มีเดินห้างได้ถึงสี่ทุ่มเหมือนเดิมไม่น่าเชื่อ
อืม แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่า มันจะมันจะกลับมา มันจะกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลำบากยากเข็ญมากเลยในช่วงสองปีกว่าๆที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกในอนาคตสิ่งที่เราจะได้ แลหน้าไปก็คือว่า เราเคยลำบากกว่านี้
อืม
สองปีครึ่งเนี่ยมันเคยลำบากผมได้คุยกับท่านผู้บริหารก็ ขออนุญาตเล่าให้ฟังก็คือ เอ่อ ซี อี โอ ของ เอ็ม บี เค Group พี่สุเวช
ครับ ครับ
พี่สุเวชบอกว่าทำงานสิบปี ย้อนหลัง ไม่เหนื่อยเท่าปีโควิดแค่สองปีที่ผ่านมา คือสิบปีที่ผ่านมาก็เหนื่อยทำงานอย่างเต็มที่แต่สองปีที่ผ่านมาเอามารวมกันนะยังเหนื่อยไม่เท่ากับสิบปีอ่ะที่เอามาที่ที่ที่เกิดขึ้นอ่ะที่แบบก็เหนื่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยเท่านี้
อืม มันเลยเรียกว่าวิกฤตของจริง
วิกฤตจริงๆคืออย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ถูกปิดอ่ะ
ครับ
แล้วห้างสรรพสินค้าบางที่อย่าง เอ็ม บี เค เขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นลูกค้าในประเทศด้วยถึงเปิดขึ้นมาตอนแรกเขาจับลูกค้าต่างประเทศเยอะอ่ะ
ฮะ
งั้นโอ้โหมันกระทบทุกทางเขาเดือดร้อนทำจนผ่านพ้นวันนี้ใครกลับไปเดิน เอ็ม บี เค ผมยังรู้สึกตื่นเต้นแทนว่าโอ้โห เขาเปลี่ยนกลยุทธ์เขาเอาเด็กในประเทศเข้ามาเด็กที่ชอบไอดอลเด็กที่ชอบคอสเพลย์เดินกันเต็มเรียนพิเศษกันแล้วเขารู้สึกว่า
อืม
วิกฤตกลายเป็นโอกาสคือไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องจับลูกค้าในประเทศและสามารถจับกลุ่มเด็กได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ เอออันนี้อันนี้เห็นด้วยแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของ เอ็ม บี เค จริงๆรวมถึงหลายๆห้างหลายๆที่ก็พยายามที่จะใช้ระบบดิจิตอลมากยิ่งขึ้น
ครับก็เราได้รู้เลยว่าเราได้แลหน้าไปว่ามันไม่ยากเกินไปที่เราจะพยายาม พยายามใช้ระบบดิจิตอลมีคนบอกว่าคุณเล็กสองปีกว่าที่แล้ว ให้คนบางกลุ่มมาทำ คิว อาร์ code ไม่เอาทั้งชีวิตฉันไม่เคยใช้ คิว อาร์ code นู่นนั่นนี่
ห้า
พอเกิดวิกฤตตูม คนที่แบบไม่เคยใช้ใช้เป็นทุกคน
อืม
คนที่บอกฉันต้องไปแบงค์ฉันยังไงฉันก็ต้องไปแบงค์ไม่ยอมไปแบงค์สักคน
ห้า
จะใช้ คิว อาร์ code ไม่เป็นเข้าตึกไม่ได้เพราะมันมีไทยชนะไงช่วงหนึ่ง
อืม
งั้นยังไงก็ต้องใช้ คิว อาร์ code เป็นตอนนี้เนี่ยพอส่งข้อความไปยาวๆบอกว่าที่หลังส่งมาเป็นลิงก์ส่งมาเป็น คิว อาร์ code นะ ส่งอะไรมายาวๆเนี่ยอ้าว
ห้า
ใช้เป็น
เออเริ่มชินเริ่มชิน
เริ่มชิน
เดี๋ยวนี้คือคนไทยก็สแกนจ่าย
สแกนจ่าย
สแกนจ่ายได้มากขึ้น
แล้วถ้าไม่สแกนไม่มีให้สแกนจ่าย
ฮะไม่ซื้อ
ไปซื้อร้านอื่นใช่
เออเพราะว่าไม่อยากจับเงินสดก็ดีหรือก็มันสะดวกก็มันตัดบิลเลยไม่ต้องเก็บตังค์ทอนไม่ต้องเก็บเหรียญ
แล้วก็ไม่ไม่มีเงินสดจะหา เอ ที เอ็ม อยู่ตรงไหนเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม สมัยก่อนเนี่ยแบงค์เคยโชว์กันว่าฉันมีตู้ เอ ที เอ็ม เยอะเท่าไหร่ในประเทศนี้
ฮะ
วันนี้เนี่ยแต่ละแบงค์ไม่กล้าโชว์เลยว่าตัวเองมีตู้ เอ ที เอ็ม เท่าไหร่
อืม
เพราะว่ายิ่งมีเยอะแปลว่ายิ่งโบราณ
ยิ่งต้นทุนเยอะ
ยิ่งต้นทุนเยอะคนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จะไม่อยากซื้อหุ้น ดังนั้นเขาไม่เคยกล้าโชว์เลขว่ามี
ฮะ
เอ ที เอ็ม กี่เครื่องเลยนะสังเกตดีๆหรือเขาไม่กล้าโชว์สาขามากขนาดนั้นว่าฉันมีกี่สาขาทั่วประเทศเพราะว่ายิ่งบอกไปเนี่ยนักลงทุนที่เขาจะต้องลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อาจจะมีมุมมองว่าโบราณจัง
ฮะ
ครับ
นี่คือธุรกิจห้างร้านที่กลับมาเปิดและสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเป็นพระเอกจริงๆคือนอกจากภาคการส่งออกที่เป็นโครงสร้างเศรษฐกิจหลักของเราคือภาคการท่องเที่ยว
ครับ
ใครจะไปเชื่อว่าความว้าเหว่ของฟู้ดคอร์ทห้างในเมืองที่เราเคยเห็นว่าตายแล้วไม่มีชาวต่างชาติเลยทำไมมันเงียบแบบนี้เดี๋ยวนี้ที่นั่งกินข้าวก็หายากเหลือเกิน
จะตีกันตายแย่งเก้าอี้เดียวเนี่ยคือคนเยอะมากๆแล้วก็นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งก็แสดงความยินดีกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนต้นปีก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าจะถึงสิบล้านคนครั้งไหมปรากฏว่าปิดเกินสิบล้านคนครั้งไปแล้วเรียบร้อย
ห้า ห้า อืม ห้า
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงความยินดีว่าเราได้นักท่องเที่ยวกลับมาอย่างจริงจังในทุกพื้นที่นะครับแต่อาจจะยังมาไม่ครบ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วใครฟังรายการเราจะรู้ว่า เชื่อว่าปีนี้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มเบ้อเร่อเทอเลยเนี่ยก็จะเข้าเมืองไทยอีกก็จะกลายเป็นการท่องเที่ยวที่บูมได้อีกครับ
ห้า ห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านักท่องเที่ยวทะลุสิบ
ครับ
สิบเอ็ดล้านคน
ทะลุสิบเอ็ดล้านไปแล้วเรียบร้อย
ฮะแต่ทีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ก็ประเมินว่านักท่องเที่ยวจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคนแต่ถ้ามีจีนทะลักเข้ามาอาจจะทะลุอีกก็ได้
ผม
ฮะ
คือหวังหวังหวังเองอันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะฮะที่จริงๆกำกับดูแลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยแต่ว่าหวังเองอยู่ในใจส่วนตัวว่าอยากเห็นสามสิบล้านคนครั้งอีกครั้งและอยากได้ลูกค้าชั้นดี
ฮะ ฮะ
อ่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าสามสิบล้านคนครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ลูกค้ามานับหัวก็ได้แต่ทัวร์ศูนย์เหรียญไงเราไม่อยากได้เราอยากได้เยอะแล้วมีคุณภาพ
อืม อืมอาจจะไม่ต้องกลับไปเท่าเดิมเหมือนก่อนโควิดก็ได้แต่มาแล้วเน้นๆน้ำน้ำเนื้อเนื้อ
ครับ ครับ
ซื้อของคนไทยเกิดการจ้างงานคนไทย
แล้วก็ไม่มาทำลายทรัพยากรของประเทศไทยเยอะ
โอ้นี่สำคัญอาจารย์เพราะว่าเอาจริงสิ่งที่เรียกว่า over tourism หรือว่าการท่องเที่ยวที่มันมากเกินไปจนเกินศักยภาพของสถานที่เนี่ยมันทำลายทุกอย่างสิ้นซากมานักต่อนัก
สองปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหไปตามเกาะแก่งต่างๆหรืออุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ย รู้เลยว่า เราทำลายไปเยอะมากจริงตอนที่กลับมาถึงได้เห็นว่าเออใช่เมื่อหลายสิบปีก่อนมันเคยสวยขนาดนี้
ห้า อาจารย์มันเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
มันเหมือนเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งเรานอนเต็มอิ่มแล้วตื่นมามองหน้าตัวเอง อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ซึ่งไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเมื่อสองปีกว่าที่แล้ว
นานมาก
นานมาก
อ่ะ <laughs> อันนี้คือคือนี่คือส่วนแรกนะ
อ่ะ อ่ะส่วนแรกส่วนแรกนั้น
ธุรกิจฟื้น
คุยเยอะแต่ให้ท่านเห็นว่าสำคัญที่สุดเลยมันเป็นเรื่องของการที่จะทำงานต่อในปีนี้ท่านเกิดอุปสรรคเกิดการท้อใจท้อแท้เมื่อไหร่ให้คิดว่ามันเคยแย่กว่านี้
ฮะ เออนี่คือฟ้าเปิดละ
ครับ
ค่ะอย่างที่สองเนี่ยที่เป็นปรากฏการณ์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พลิกฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย
คุณเล็กโดนไหมไม่รู้นะเรื่องนี้
โดนโดนโดนนั่นก็คือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี
ก็ถ้าต้องประมวลอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากในปีที่แล้วก็คงจะเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซี
ฮะ บางคนบอกอ้าวมันเป็นเรื่องลงทุนเรื่องเงินเกี่ยวอะไรกับการตลาดจะบอกเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ย อารมณ์ล้วนๆเลยล่ะ
เออ
ฮะ
คือ อันนี้อ้างอิงจากงานวิจัยของผู้ช่วยของรองศาสตราจารย์ดรวรประภานาควัชระของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาก็ได้คุยกับท่านอาจารย์อาจารย์ก็บอกชัดเจนว่าหลังจากที่คิด คิดทางเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าทองลงอันนั้นก็ต้องขึ้นใช่ไหมถ้าดอลลาร์ลงเงินสกุลอื่นก็จะขึ้นคือมันจะต้องมีการผูกกันหุ้นลงอันนี้ก็จะขึ้น
ฮะ
มันก็จะมีสินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆที่มีอันนึงลงอันนึงก็จะขึ้นอสังหาริมทรัพย์ขึ้นอันนั้นลงอันนี้ลงอันนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอารมณ์อยู่ที่ประมาณนี้
ฮะ
ครับ ท่านก็เลยลองผูกดูว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยผูกอะไร
อ๋อฮะ
เพราะมันต้องมีอะไรผูก
ฮะ
ตามหลักการกดไม่รู้ หาอะไรผูกก็ไม่เจอ
นั่นสิอาจารย์
คือของที่ไม่ผูกอะไรเลยเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ฮะ
คือหวย
อ๋อเออ นั่นน่ะสิอาจารย์แล้วหวยเนี่ยก็บอกชัดเจนว่าเป็นการพนัน
ครับ ใช่
ฮะ
ก็คือมันไม่ได้อยู่ที่การลงทุนแล้วล่ะมันอยู่ที่โชคดวง
อืม
ก็เลยถ้าอาจารย์ก็ทำเพิ่มเติมขึ้นแบบอยากผูกจริงๆก็ไปเจอนิดหน่อยก็ต้องต้องเอ่อเพราะพูดข้อมูลที่ชัดเจนก็คือว่า หลังๆเนี่ยหลังจากที่ผ่านไปยาวนานแล้วไปเจอนิดหน่อยว่าไปผูกกับตลาดหลักทรัพย์ในตลาดในในในสหรัฐอเมริกาเล็กน้อย
อืม
ซึ่งคือสรุปผมก็เลยบอกถ้างั้นผมสรุปได้ว่าดีกว่าหวยนิดนึง
ฮะ
ดีกว่าหวยนิดนึงคือเท่านั้นแหละ
มันก็คือการเก็งกำไรแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากลองเหมือนกันว่าเป็นยังไงเลยไปใช้บริการแพลตฟอร์มหนึ่งว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงปรากฏว่า
ครับ
มันมีสารพัดเหรียญให้เลือกก็ไม่รู้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าที่มาของเหรียญนั้นคืออะไรแล้วไม่รู้ว่าที่ไปของเหรียญนั้นคืออะไรรู้แต่ว่าราคามันเปลี่ยนแปลงตลอดแล้วที่เห็นกับตัวแล้วก็เจ๊งด้วยนะอาจารย์ มันคือการซื้อเพื่อหวังว่าราคามันจะขึ้นแล้วเราก็จะขายตอนมันขึ้นแล้วเราได้กำไรมีอยู่แค่นี้จริง
และนี่คือสาเหตุที่นอนไม่หลับใช่ป่ะ
ๆอ่า <laughs> ยิ่งกว่าคูณสามซุปเปอร์แกงเลย <laughs> มันวกวนวุ่นวายในหัวมากอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเคยพูดเรื่องมันคือการปฏิวัติทางการเงินคือโลกยุคใหม่คือวิถีใหม่ เวลามันก็ผันผ่านมาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่ามันอาจจะยังไกลกว่าจุดนั้นพอสมควร
ใช่คุณเล็กใช้คำดีนะคือมันไม่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่โอเคนะ
อืม
แต่ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของมัน
ฮะ
อาจจะยังไม่ถึงเวลาของมันเพราะว่าผลจากงานวิจัยมันออกมาอารมณ์ประมาณนี้และผลที่ท่านไปลองลงทุนกันดูท่านก็โดนกันประมาณนี้
อืมอืม
ในช่วงที่ผ่านมามันถ้าย้อนย้อนหลัง ย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งการเดือดร้อนใจเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอย่างรุนแรง
อืมแล้วก็ต้องยอมรับว่าการสื่อสารการตลาดของทั้งแพลตฟอร์มของทั้งอินฟลูเอนเซอร์ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โอ้ยโหมมากเลยอาจารย์ โหมว่านี่คือการลงทุนนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนอนาคตบางคน ที่เป็นแบบทางด้านการเงินก็บอกว่านี่คือเรามีเหรียญคือ coin ใช่ไหมเรามาออม coin กันเถอะ
อืม
ดี ซี เอ coin ทุกเดือน
อืม
แล้วตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเงียบไปหมดแล้ว
ก็ ซึ่งจริงๆเราต้องชัดเจนนะว่าเราคุยกันเรื่องของคริปโตเคอเรนซี
ฮะ
แต่มันมีเรื่องของ investment token มันมีเรื่องของตัวเอ่อ เอ็น เอฟ ที หรือพวก utility tokens ด้วยคือ
ฮะ
cryptocurrency คือเงิน
ฮะ
เป็นเงิน เทียบเทียบเคียงกันประมาณได้ว่าเงินเอ่อ investment token คือหุ้นกู้
ฮะ
อารมณ์ประมาณหุ้นกู้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่อารมณ์ประมาณหุ้นกู้แล้วก็พวกของเอ่อ utility token หรือ เอ็น เอฟ ที พวกนี้จะมีลักษณะเป็นสินเหมือนสินค้า
ฮะ
ขายของกันเอ่อเป็นของที่เป็นเป็น
ฮะ
digital asset คือเป็นของออนไลน์อ่ะ
อืม
ที่ที่ขายกันปรากฏว่าเอ่อ ตอนที่ที่หนักๆในปีที่ผ่านมาเป็นคริปโตเคอเรนซีนะอีกสองอันเนี่ยยังยังพอมีแนวทางที่ได้เห็นว่ามีสำเร็จบ้าง
คริปโตอ่า
fail บ้างแล้วแต่
ฝั่งที่เป็นนวัตกรรมทางการเงินมันก็ยังไปต่ออันนี้คือเน้นย้ำที่รายการเราจะพูด
ครับไม่ใช่หมายความว่าทุกอย่างโลกจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ต้องมีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีแล้วไม่ใช่คือ
ฮะ อืม
ท่านต้องมีความรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงไปและนวัตกรรมทางการเงินด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตามไม่ทัน
ฮะ แต่บทเรียนจากคริปโตเคอเรนซีในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วทำให้เรา ได้ปรับปรุงแนวคิดของเราคือมันเคยมีความคิดอยู่ชั่ววูบหนึ่งว่าเราสามารถเปลี่ยนฐานะเราได้เราสามารถรวยข้ามคืนได้เราสามารถรวยเร็วได้จริงๆนะ แต่พอเวลาผ่านมามันไม่จริงล่ะ
ก็คือเราก็ได้ย้อนหลังกลับไปเราก็ได้เห็นคำตอบเดิมย้อนกลับไปเราก็เจอว่าซื้อไม้กฤษณาจะได้ร่ำรวยนะย้อนหลังกลับไปซื้อต้นไม้ประเภทนั้นลงออมหินประเภทนี้เรา
อ่ะ อ่ะ กัญชาก็ด้วย
กัญชาก็มาอีกแล้วมันก็กลับมาด้วยโลกเดิมว่าด้วยคำตอบเดิมคือ
ครับ
high risk high return
อ่ะ
เป็นของที่ควรได้ของอย่างเนี้ยบางทีมันไม่ได้ high risk high return นะมัน high risk no return
อืม อืม
เออต้อง ผมเคยนั่งฟังท่านอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าที่ฝรั่งเขาพูดว่า high risk high return เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่มี high risk มันจะ high return นะ
ห้า
มันหมายความว่าถ้า คุณ
no return ก็มี
งั้นถ้าคุณคิดจะลงทุนอะไรที่มัน
เออเออ
high risk คุณต้องมั่นใจนะว่าเวลามัน return มัน high return เออมันถึงจะน่าลงทุนคุณไม่ใช่คุณไปลงทุนไอ้ที่ high risk มัน no return นะ
ห้า
อ่าซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นว่า cryptocurrency เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเห็น high risk no return
อ่านี่คือเรื่องที่สอง
นี่คือเรื่องที่สอง
ที่จี๊ดจ๊าดในรอบปีที่ผ่านมา
ครับ
ส่วนเรื่องที่สามที่เราอยากจะคุยกัน
เรื่องที่สามที่เราอยากจะคุยกันเนี่ยก็ลงมาในระดับประเทศกันบ้างไหมว่าในมุมของเศรษฐกิจธุรกิจที่น่าสนใจเมื่อกี้เราพูดภาพรวมของเศรษฐกิจโลก
ห้า
ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่ากลายเป็นอีเวนท์ที่ต้องเอามาประมวลนิดนึงก็คือการที่เราเป็นเจ้าภาพการประชุมระดับโลกอย่าง เอเปก
ต้องยอมรับว่าเป็นมหกรรมเป็นการประชุมใหญ่ในรอบ ยี่สิบ ปีของไทย ยี่สิบ ปีนะดังนั้นคนจะต้องตื่นเต้นกับมัน
ก็มีคนก็บอกมันโอเคไหมมันได้ผลไหมมันดีไหมมันอะไรยังไงผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินรอสักพักหนึ่ง
ฮะ อืม
เพราะว่าผลเนี่ยมันไม่อยู่ในช่วงนั้นเพราะถ้าอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นผลที่มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะก็โฆษณาเยอะอ่ะ
ฮะฮะ
เราจะเห็นป้าย เอเปก โลโก้ เอเปก นู่นนั่นนี่ เอเปก เอเปก คืออะไรก็ เอเปก ไปหมดเนี่ยอยู่แล้วก็รอมาสักพักหนึ่งก็ล่าสุดสักสองสัปดาห์ที่แล้วไปร่วมงานวันนักการตลาดอาเซียนหรือ
ฮะ
อาเซียน Marketing Forum นะครับแล้วก็ขึ้นเวทีกับท่านวิทยากรจากหลากหลายประเทศก็มีวิทยากรจากฝั่งของอินโดนีเซียและมาเลเซียบอกว่าเอเปกอยู่ดังมากเลยนะทำยังไงอ่ะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
อืม
อ๋อแล้วเขาว่าไงฮะ
ก็บอกว่าอยู่แต่มาพูดในมุมการตลาดเขาก็บอกว่ายูเนี่ย ใช้ประโยชน์จากแบรนด์ เอเปก ได้เยอะดีเนาะ
ยังไงครับอาจารย์
คือทำให้คนรู้จักและรู้สึกว่าเออประเทศไทยมีของกินน่ากินอย่างนั้น คือเชฟชุมพล
ฮะ
ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลีเซียนลุงก็กรุณาถ่ายรูปแชร์ออกไปคนในอาเซียนก็เห็นกันเนาะเออก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอาหารไทยที่แบบว่าที่เขามากินกันน่ะเออ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นร้านของเชฟชุมพลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เริ่มพูดว่าเอออยู่ไปผูกกับธุรกิจอาหารเนอะอยู่ไปผูกธุรกิจท่องเที่ยวทำให้คนรู้สึกแล้ว
ฮะฮะ
คุยไปคุยมาก็เริ่มบอกคุยเรื่องของไอ้โลโก้เราน่ะซึ่งเด็กจุฬาเป็นคนทำ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าเออไอ้โลโก้เขาทำได้สวยดีมันคืออะไรยังไงเขาก็เริ่มถามมันก็เลยได้เวลาคุยเรื่องของภูมิปัญญาแล้วก็สินค้าแล้วก็นวัตกรรมแล้วก็แล้วก็เรื่องของขององค์ความรู้แบบไทยๆให้เขาฟังอีกก็เป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีครับ
อืม ฮะคือเอาแค่ระดับฐานรากอาจารย์ไม่ใช่แค่ระดับวิทยากรที่พูดบนเวทีนะผมไปเดินตลาดนัดใกล้ที่ทำงานแล้วมีเมนูข้าวยำปักใต้
ครับ ครับ ครับ
แม่ค้าคือคือมันจะมีเมนูคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันที่เป็นหนึ่งในชุดที่ไปเลี้ยงผู้นำเนี่ยเมนูเลี้ยงเอเปกเลยนะแม่ค้าใช้อ้างอิงได้แล้วอาจารย์เชื่อไหมผมซื้อ
อืม
อุ้ยเลี้ยงผู้นำเลยเหรออ่ะซื้อชุดหนึ่ง
แต่ว่าข้าวยำที่เขากินไม่ใช่เจ้านี้นะ
ทั้งที่ อ่ะไม่ใช่หรือถั่วลูกกงลูกไก่ก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าอ่ะเมนูนี้แหละซื้อเนี่ยเอเปก
อ่าอ่าอ่าเอเปกเอเปก
เอเปกกับเขาบ้าง
ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยเอเปกรอบก่อนแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะอาจารย์
คือคนไทยเก่งคือเชื่อมโยงเก่งตรงนี้เราสอบแกดแพทเยอะ
ฮะ <laughs> ไม่ก็ไม่ต่างจากลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าเคยสร้างปรากฏการณ์แล้วก็มีลูกชิ้นยืนกินประมาณห้าร้อยร้านค้าอยู่ทั่วบุรีรัมย์
ใช่แล้วไม่ใช่แค่บุรีรัมย์นะมาอยู่ที่แบบผมไปเดินเยาวราชก็มีลูกชิ้นยืนกิน
ฮะ เออบุรีรัมย์ก็มาคิดดู
มามาเออก็เรื่องพวกนี้เนี่ยมองในอีกมุมหนึ่งคือเอ๊ะมันได้เรื่องของแบรนด์
ฮะ
มากมากพอสมควรทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาก็ต้องประมวลนะครับดังนั้นเนี่ย ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีแค่อีเวนต์ใหญ่ที่ประเทศไทยอีเวนต์เดียวอย่าง FIFA World Cup เนี่ยคุณเล็ก
ห้า
เออ
แมตช์สุดท้ายที่เตะกันก็คือฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินามีแต่
ไม่ได้นอนเลย
อ๋อเหรอฮะอาจารย์อ๋อผมหลับสนิทแล้ว <laughs> ต่างกันเลยแต่ว่า ทุกคนพูดเหมือนกันหมดคือมันและดุเดือดแล้วก็โลกจารึก
เราต้องจารึกแล้วก็ คนอาร์เจนตินาคงไม่ได้มีความสุขมากขนาดนี้มายาวนานแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่า
ฮะ
ในมุมหนึ่งก็คืออ่ะอย่างไปรษณีย์ไทยผมนี่ก็หยิบประเด็นเรื่อง FIFA World Cup ก็ทำกำไรจากอีเวนต์เรื่องนี้ได้พอสมควรเหมือนกันนะถ้ามองในมุมธุรกิจนะ
ฮะ อ๋อเหรอฮะอาจารย์ยังไงอาจารย์
ก็ ส่งไปรษณียบัตรอ่ะ
อ๋อมันยังมีใช่ไหมกิจกรรมเนี้ย
ใช่เออกลายเป็นว่าเราก็ตามดูว่าจะมีคนส่งเท่าไหร่
ฮะ ฮะ
ปรากฏว่าแล้วปีนี้ก็ถือโอกาสว่าใครไม่ไม่ชอบซื้อออฟไลน์ก็ไปซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะ
ฮะ
ซื้อออนไลน์ปั๊บระบบก็เป็นอย่างนี้คุณเล็กก็ชื่อ Prompt Post
อืม
ผมไปซื้อมาคือ ซื้อสิบใบแถมหนึ่งใบ
ฮะ
สมมติผมเชียร์อาร์เจนเนี่ยผมก็อาร์เจนตินาก็เลือกไปซื้อสิบใบแถมหนึ่งใบก็ยี่สิบบาทเพราะมันใบละสองบาทสมมุติอาร์เจนตินาชนะเขาถึงจะปริ้นออกมาใส่เข้าไปในกอง
ฮะ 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 อ๋อจะได้ไม่ต้องมานั่ง กรอกใส่ไปรษณีย์เยอะๆแล้วก็มามาโกยกันอ่า
แล้วซื้อได้ทีกับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ คือถ้าเขียนเอง
ฮะ
เก้าพัน ใบนี่ไม่ไหวนะ
อาจารย์แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยใช้ตาปั๊มแล้วอาเจกอาม่าอาอึ้มอะไรไม่รู้อะนั่งล้อมวงกันแล้วก็ปั๊ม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 ส่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ผมเข้าใจพฤติกรรมนี้คุณเล็ก
ฮะ
เราก็เลยเตรียมการสิ่งหนึ่งที่เราทำในการผลิตครั้งนี้คือผลิตตาปั๊มไว้ที่ไปรษณีย์
อ๋อฮะ
แล้วท่านไม่ต้องผลิตเองท่านมาปั๊มที่ไปรษณีย์ได้เลย
ฮะ
เราก็ขายทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ยังปั๊มได้เหมือนเดิมก็ขายไปรวมๆแล้วก็ได้มาร้อยกว่าล้านใบ
ว้าวเยอะนะเยอะนะ
ร้อยกว่าล้านไม่ไม่ธรรมดาแล้วก็ต้องต้องขอบคุณพันธมิตรไทยรงไทยรัฐอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดปรากฏการณ์คือเราเล่นเราได้เหลียวหลังแล้วแลหน้าไปว่าเฮ้ยมันมีอีเวนต์อะไรก็เอามาใช้ได้ทำได้ตั้งแต่องค์กรเล็กๆอย่างร้านขายข้าวยำมาจนถึงบริษัทขนาดใหญ่อย่างไปรษณีย์ก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่นได้โดยที่ยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเนี่ย
ฮะ อ๋อฮะ
ครับ
และเดี๋ยวเราจะปิดท้ายวันนี้ไปด้วยเขาใช้คำว่าอะไรดีปรากฏการณ์ในวงการธุรกิจที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายสิบปีเวลาเราพูดคำว่า ซี อี โอ ของบริษัทข้ามชาติระดับโลกเราจะนึกภาพของคนที่ขรึมนิ่งพูดน้อย เออแล้วก็ไม่ไม่แสดงออกอะไรมากเพราะกลัวเป็นข่าวและต้องรักษาภาพลักษณ์
ใช่แต่เฮ้ยแต่พูดไปเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันก่อนเข้ารายการเราคิดถึงระดับโลกที่เอาระดับชาติด้วยถ้าพูดถึงสองคนนะ
ฮะ
ว่าถ้าเป็นสำหรับเราสองคนว่าบุคคลแห่งปีที่เป็น ซี อี โอ เมื่อกี้เราคุยกันภาพรวมนี้เอาบุคคลและองค์กรบ้างผมว่าระดับโลกเนี่ยต้องให้อีลอน มัสก์
ฮะ
ระดับชาติเนี่ยปีต้องให้แอนจักรพงษ์
อ๋อ คือมีแสงสีวูบวาบแล้วก็จะเป็นหัวข้อที่เราคุยกันหัวข้อสุดท้ายนี้เอาของไทยกันอย่างคุณแอนจักรพงษ์เนี่ยคว้ามงมาได้กับ
ครับ
Miss Universe
เออคือผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดหลักแหลมมาก
ฮะ
คือเขากำลังซื้อของที่ ราคาถูกมากเพราะว่าเจ้าของเขาเห็นคุณค่าน้อยคือการประกวด
ฮะ
Beauty Pageant หรือการประกวดความสวยงามในโลกตะวันตกเนี่ยความนิยมมันน้อยลงอย่างมากแล้วเขาอยากปล่อยทิ้งมันต้นทุนเยอะมากใครจะซื้อซื้อไปเลย
ฮะ อืม อืม ฮะ
ก็ขายในราคาประมาณยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐซึ่งจริงๆถูกนะ
ฮะ
คุณแอนเนี่ยซื้อมาปั๊บแต่เขารู้ว่าคนที่ขายเนี่ยเห็นคุณค่าน้อยเพราะตัวเองอยู่ในประเทศฝั่งตะวันตกแต่ประเทศฝั่งเอเชียและประเทศฝั่งอเมริกาใต้อะ
ฮะ
ยังบ้าคลั่งการประกวดนางงามอยู่เยอะมาก
โอ้ยิ่งอาเซียนเรานะดูเดือดฮะ
พูดง่ายๆคือซื้อของถูกมาขายในที่ที่เขา จองซื้อแพงๆอ่ะ
แล้วมันก็ดีกับแบรนด์
ซื้อของถูกมาขายแพง
เจ เค เอ็น เองดีกับตัวคุณแอนเองคุณแอนก็ถึงขั้นทวิตถามว่าเอ๊ะปีนี้เอาใครมาเป็นพิธีกรรอบสุดท้ายดีหรือจู่ๆก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมงกุฎปีนี้จะสองร้อยล้านมีบลูไดมอนด์และให้คนฮือฮาอยู่นั่นน่ะเออเลี้ยงกระแส
อ่าแล้วก็ทำ X X กับแบรนด์ใหญ่ที่เป็นแบรนด์เครื่องประดับระดับโลกอะไรเงี้ยคือในช่วงปีที่ผ่านมาคุณแอนนี่สีสันมากอย่างที่คุณเล็กบอกสมัยก่อน
ฮะ
ซี อี โอ จะแบบระมัดระวัง reserve ไม่พูดเยอะ
ฮะ
ครับแล้วก็มีการแบบระมัดระวังในเรื่องของการบริหารจัดการไม่ออกข่าวง่ายๆคุณแอนนี่ออกข่าวทุกวันบางทีไลฟ์เองนู่นนี่นั่น
ออกเองอ่าไม่ต้องรอสื่อออกเองเลย
อ่ะ ครับ
นี่คือฝั่งของไทยแต่อีกคนหนึ่งที่โลกธุรกิจต้องอึ้งก็คืออีลอน มัสก์
คือ ดีลที่เรารู้ว่าอีลอน มัสก์ไม่ธรรมดา แต่ดีลที่เป็นดีลระดับโลกและไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนคือดีลของการซื้อ Twitter
ครับ
รูปแบบของการต่อรองคล้ายกับคุณแอนจักรพงษ์มากเลยผมชอบเราเรียนรู้เรื่องการต่อรองด้วยนะคือ ออกสื่อเลยว่าไม่เอา
ฮะ
ให้คนที่อยากจะขายเต้นรู้สึกว่า
ฮะ
ฉันอยากขายแล้วฉันอยากขายแล้วถูกๆฉันก็ขายอ่ะฉันไม่ต่อรองแล้วแล้วก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกลง
อื
คุณแอนเนี่ยพาลงมาเกือบเท่าตัวเกินเท่าตัว
ม ฮะ
อีลอน มัสก์ก็เหมือนกันออกข่าวตอนกลางๆปีบอกไม่เอาแล้วปลายปีบอกได้แล้วจนได้ถูกลงตั้งเยอะ
อืม
คือว่าไม่มีใครกล้าซื้อราคานี้อยู่แล้วถ้าสมมติว่าอยากทำโชว์อยากได้อยากได้มากมันจะแพง
ฮะ
ครับ
เออมันก็เลยมันก็เลยเหมือนไม่ต่างจากเวลาเราไปเดินซื้อของในตลาดเนาะพอต่อราคาแล้วเขาไม่ให้ไปแล้วเอ้ยพี่อยากได้เท่าไหร่
อ่า
<laughs>
แล้วโอ้ข่าวก็จะออกมาว่าไล่ ซี อี โอ เก่าออกนู่นนั่นนี่แล้วเรื่องล่าสุดตอนปลายปีที่ผ่านมาก็คือก็เกิดเปรี้ยว
อ่าอ่าอ่า
คือให้โหวต
อืม
ว่าคือหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วยุ่งยากมากมายกับการเปลี่ยนแปลงในเชิง Twitter เนี่ยถามว่าคนที่เล่น Twitter อยากให้เขาอยู่ไหม
ฮะ
เออปรากฏว่าเกินครึ่งบอกให้ลาออกไปซะ
เออ เออ
<laughs> เออโอ้เกิดกระแสกันอีกรอบใหญ่
ก็เล่นกับกระแสแล้วก็ทำให้เห็นโลกใหม่ของ ซี อี โอ ในในในยุคใหม่ที่เขาทำอะไรแปลกแหวกแนวแล้วก็คาดเดาลำบาก
ครับก็เลยถอดรหัสกันตั้งแต่ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกภาพรวมเศรษฐกิจไทยแล้วก็เคสสนุกสนุกจาก ซี อี โอ ก็คิดว่าเป็นของขวัญสนุกสนุกต้อนรับปีใหม่ถอดรหัสเพื่อจะเหลียวหลังแล้วก็แลหน้าอย่างที่คุณเล็กบอก
ครับ
ครับ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้สาระไปเพียบนะครับและมีความสุขตลอดทั้งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จันเอกกับผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ